รอสักครู่รอสักครู่ อีกประมาณ 4-5 เดือนก็ล่ำได้ ให้หมอเขาสั่งก่อน ชื่อหน้าเมียเจ้าของได้บ่นี่1 2 3 4 5 6โอ้ <laughs> โอ้แม่นที่บักน้องเคย เอาละนี่จูบูจะมาจูบูบัดนี้พอดอกดูสิก็ไล่งานตัว ลายจูบูเอ้ยจะมาจูบูบัดนี้พอดอกดูสิก็ไล่งานตัว สาวหมอลำสงบดาวดวงใหม่ หมอลำเย็นจิตดาวดวงใหม่ เย็นจิตดาวดวงใหม่ สงบดาวดวงใหม่ ลำดวนดาวดวงใหม่ อีนางอันนี้แต่ก่อนเป็นหมอลำก่อนสิ่ง ท่านเป็นหมอลำก่อนจริงเราผัวไว้ ได้ลูกสองคนผัวเลยตาย ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย ตัวหนาองค์พอพระพิฆเนศนี่แหละผัวเลยตาย ทำบุญแล้วแล้ว ลูกกระจบปริญญาเบิดแล้ว ฟาร์มบักทัวงอกะมีฟาร์มงัวกัดกิวกะมี เสียที่แต่ว่าบ่มีผัวผัวตาย ท่านผู้ใดอยากเป็นคนต่อไปให้เจ้าลีเข้ามาให้เจ้าลีเข้ามา นายจูบูเอ้ยจ้ามาจูบู แสดงว่าย่านตายไปเลี้ยว บัดนี้ผัวดอกดูสิก็ไล่งานตัว ความจริงเนี่ยข่อยบ่ได้ตัวได้นั่นข่อยบอกออกไม่มีแต่ความจริงเบิดเลยนะ เอาลูกบอกพ่อพระพิฆเนศสมาสิตัวเป็นนั่นนี่ว่าแต่เจ้าอย่าเผลอกันแล้วกัน บ่าวฟังลำมาอยากรู้บ้านอยู่ถามหาสู่ถามหาผัวถามกอบบัวเงินซานอยู่สถานเมืองใดเสกอกราบขอไก่แม่ละไม่เงินมองเดียวนี้อยู่แหลมทองพร้อมถึงแควนประเทศไทยสาวหมอลำสงบสาวหมอลำเย็นจิตยังสดใสปานแวนกันว่าไปตัวเจ้าพญาเสียนตัว น่ะอยู่ในแคว้นเมืองมหาทั้งเหลียวหลังก็แสดงว่าคนมีจะนักติดหลังนี่นี่ น่ะอยู่ในแคว้นเมืองมหาสารคามอยู่ดีธรรมดาเรื่องบุตรตาก็เคยเอวตลอดแก้วบ่ละเบือสาวสงบก็เคยมองเรื่องความท้องก็เคยมีเบาฟังลำยินดีอยากเป็นแฟนประจำอยากเป็นกิ๊ก สาวหมอลำอยากเป็นแฟนประจำโทรคุยนำกะบว่า 089-862-2208 089-862-2208เราไปบ่นอ ไป บ่นอไปเบิกบานอารมณ์
จดเบอร์โทรบ่ จดนะแม่
ไปเพิ่งพงทีวีไฟแสงสีสลับแสงยามมือเล่นแดดอ่อนๆไปพักก้อนแก่สบารมีทุกกันเหล่ายาพึ่งกับแกรมราคาสูงบึงเป็นหยังบึงสาวเมืองสารคามบึงสาวานโคกลาม บึง สาวานโคกลามเอาดมคักคักดมคักคักมือแรงมึงฝันดีแต่ละ อาจะไหนจะนึงจะเอิ้นซื้อผู้อยู่เฮียนผิดเด้อ เบิ่งสาวานโคกลามเมืองควาย
เสียดีแหละอันนี้ผู้ขาเสียได้สินอนเงี้ยเลยบ่เห็นหยัง
โอ้ ละนอ ผู้ใดเอาน้ำมาหดเจ้าสมาเปียกคักเทพญานั้นแม่นอ พี่น้องเฮาชาวไทย เอาอันนี้ก็ฟังเอาเด้อก็ฟังเด้อก็ไปคุณพอสักข้าวเพื่อการทางลำอยากให้คนได้เงินอยู่บนหลักความหวังการทางลำอยากให้คนได้เงินอยู่บนหลักความหวังขออย่างเดียวว่าแต่เก่าอย่าสัญญาผมอย่าเครียดอย่านะแล้วอย่าไปฉันสอเสียดก้าวไกลเกินควรแม่นจังได้ว่าสิกวนเจ้าเลยมือนี้ว่าสิติดเต็มที่ซ้ำตายไม่มาว่าสิติดเลขาสู่เบียนไม่ใหม่ใส่ย้อนเลยขึ้นลักฐานลำใส่เจ้าไล่ไปดีแม่นจังได้ก็ต้องจับกินดีเจ้าเลยมือนี้ไปนั่นแล้วละบอดีต้องเลงเจ้าเลงตามจุดหมอลำนั่นหมอลำเรียนกาโคดหนึ่งสองลำแม่กูสิมาลำเล่นบ่อยู่ดีนั่นดอกที่ก็บอกจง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 ว่าลำเล่นบ่เป็นลำมือนี่สงบขอยกเป็นก่อนหยาบละมุกโซกเด้อพอสุกกะปุกเกินควรอย่าขอควรมาเว้ามือนี่ฟุ้งคนเต่าฟุ้งคนเต่าจะฟังก่อนมีประโยชน์คุณและตัวยกอื่นไปตามการทำดินประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์กับเป็นคดีโลกนำแสดงก็พื้นความเป็นมามนุษย์ปัจจุบันกับอดีตแต่ผู้ฟังเบื่อโลใส่สิ่งจริงแดงลำจังสี่แมนสีลำสวดแกงกับบ่เปิดกันลำเป็นเขียนคดีทางธรรมนำมาเรื่อเจ้าละแม่มนเก่าจะก่อนแกลนไว้วันเว่าพื้นธรรมก็มีหลายธรรม กราบนมัสการขันหาหมอลำสงบเว้าผิดก็จะให้ขี้กากินหำหมอยแค่เนื้อปูเด้ อขันหาหมอลำสงบดุนทั้งธรรมก็จะให้ขี้กากรวย ธรรมก็มีหลายธรรมมี84,000พระธรรมขันธ์ไตรปิฎกยกไว้ไตรนั้นบาสามแบ่งเป็นพระสูตรแบ่งเป็นพระวินัยพระปรมัตถสันรวมยอดไตรปิฎกแบ่งเป็นพระสูตร21,000พระธรรมขันธ์พระวินัย21,000พระธรรมขันธ์พระปรมัตถ42,000พระธรรมขันธ์นี่แม่นสารบัญว่ามาเลยย่อสิริรวมหัวก่อผู้ทำดีทำสัวมีหยาบมีละเอียดบางเกินว่างไว้ใส่กันจัดตามพูดในชั้นก่อรูปปฏิบัติบางกวางไปอยู่น้ำวัดไปหุ้มเหลืองคนคิวรักษาศีล220ฝ่ายก็จะไงผู้เปิดสังวรกายสัง วัดไก่ผู้เพียรสีที่ตวนควรเดินว่าประสงค์มีละบอนสิโกงธรรมภาคปฏิบัติปุริสะทั้งมวลส่วนหลายก็เรียนรู้หนึ่งธรรมของสัพพัญญูแปลว่าสอนคนไหนผู้ถือไปแล้วหูถือเป็นเครื่องปรับปรุงทั้งจิตใจให้ชื่นจะยิ้มยิ้มอยู่เสมอถ้าดีทั้งนี้ควรกล่าวอยู่คือกันปัจจุบันเฮาน้อเสียโยยืนยืนยังต้องเอาศีลธรรมตั้งเป็นพลังการเกลื่อนเมื่อหน้ามีหัวลองง่ายสิไปนี่เพิ่นว่าโลกไปนี่พระธรรมเตียงปุ่งมาเพิ่นว่าว่าโยหลวงปันตีวีน้ำกองกระเสเลกามเปลี่ยนดินหินอ่อนเพิ่นว่าธรรมเกิดขึ้นก่อนบารมียาตั้งแต่โลกไว้นี่ยังบ้างเขาเปลี่ยนเพิ่นจังได้ว่าไว้อุปัฏฐวะภิกขเวเพิ่นจังได้ว่าไว้ว่าอุปัฏฐวะภิกขเวตถาคตานังอาลุปัทละตถาคตาลังแปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายโลกนี้จะอุบัติเกิดขึ้นได้ก็ดีหรือยังไม่อุบัติเกิดขึ้นได้ก็ดีธรรมะภาคธรรมนิยมยอมเป็นปกติธรรมดาจะบ่มีผู้ใดไทยผู้หนึ่งเพิ่งรู้ได้ว่านี่เป็นธรรมนี่เป็นพระวินัยนี่เป็นข้อวัดนี่เป็นข้อปฏิบัติตราบเท่าพระมุนินปินไตรรัตน์จะได้มาตรัสเป็นศาสดาจารย์เป็นสยามผู้ย่านตรัสรู้ด้วยพระองค์เองเพิ่นนี่ละสิเป็นผู้มาเกล่งกฎเกณฑ์ระเบียบโยกเขตผลเปรียบเทียบให้คนเสือเรือลายอ่านอย่างความหมายอ่านความหมายปริธรรมจำนี้ใส่ย้อนเอ้ยละเมื่อนี้งกแล้วแต่เจ้าสิพาเป็นเน็ตรู้ได้อะไรคนฟังสิเสือเน็ตรู้ได้อะไรคนฟังสิเสือว่าลานี้วันลานี้แม่นว่าเจ้าดีเลื่อนเจ้าดีเลื่อนเรือทั้งข่อยสิเกินแต่ว่าลำกับน้องลำกับน้องไทยของไอ้หูปวงยาสะเหตุลองมายืนยิ้มใส่กันมายืนยิ้มใส่กัน ตามใจเจ้าบ่ขินจากบาดเหมืองไผหน้ามันปัดน้ำเข้าสู่ไผแม่นตาหลาไผแม่นมือคว่ำอยู่บ้านในพ่อบ้านจ้าคว่ำอยู่หน้าให้พ่อหน้าการอย่าไปปากก้อนการอย่าไปขังก้อนเพื่อนเขาเพิ่นอย่าแสดงไปหาเขาพ่อจ๋ากะอย่าเรียนไปเบื้องให้เจ้าอยู่เคืองเรียบร้อยค่อยดูเขาหาหมูย่าเอาข้านไปสอดตาพ่อเรียวบ่บอดอย่าสะบอยแห้งไหล ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม ให้ขึ้นกับหมอ
ฝากขีหอดบ่ลำลำดวนอีอันนั้นมันบ่หนาใหญ่ปันข่อยนี่แม่ มันเป็นน้องลา เพิ่นว่าปลาปิ้งบ่ทอปลากีของพีต้องดีก็ของน้อง แสดงว่าแฟนครับอีนางลำดวนแม่นบ่แม่
โลกเลย
พวกนี้ว่าอีนางลำดวนเราไปยองมือขึ้นนี่พวกอยู่ทางหลังนั่นตาบ่มื่นอยู่นั่น นักดนตรีเอานักดนตรีมาเอาเงินโอ้ยนักดนตรีก่อยตากับบ่มื่นแล้วเนี่ย